น้ำมันทอดของสาวอุดรนี่ สาวอุดรสิเปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งเราจะเปลี่ยนอยู่ถึงสี่ครั้งเลยนะคะพี่น้อง น้ำมันของเฮานี่ค่ะ เพราะว่าดำเร็วคักค่ะ เพราะว่าเฮาทอดดู๋ค่ะพี่น้อง การทอดไก่ของสาวอุดรนี่ สาวอุดรสิบ่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าสาวอุดรใส่ที่คีบค่ะพี่น้องนี่ เฮาเฮ็ดงานเฮาต้องระวังกับน้ำมันมากที่สุด เซฟเจ้าของให้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเฮาใส่เหล็กคีบ เฮาบ่ได้ใส่ไก่ บ่ได้หยิบไก่เข้ามาซุบเลยค่ะ ถ้าสาวอุดรจะหยิบไก่เข้ามาซุบเลยนี่ สาวอุดรก็สิใส่ถุงมือค่ะ แต่ว่าสาวอุดรบ่ถนัดค่ะ สาวอุดรถนัดใส่ที่คีบแบบนี้ล่ะค่ะ หมุนแบบนี้นะคะพี่น้อง ต้องระวังน้ำมันที่สุดของที่สุดนะคะพี่น้อง การหยอดไก่ของเฮานี่ ที่ถ้ามีพนักงานมาทำงานทางร้านเฮา อายุไม่ถึง 18 ปีนี่ เฮาสิบ่ให้เพิ่นมาหยอดไก่เลยนะคะ เพราะว่าเซฟเพิ่นนะคะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักระมัดระวังนะคะ ฝรั่ง ถ้าอายุ 18 ปีขึ้นนี่ เฮาสามารถใส่ของมีคมใส่ เฮ็ดกับพวกน้ำมูกน้ำมันได้ค่ะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งค่ะ <laughs> ชิ้นนี้แบบใหญ่ยาวมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตัดบ่ขาดค่ะ นี่ค่ะ เราจะไปสองชิ้นแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาทำงานอยู่ในครัว อยู่ในเตา อยู่ในไฟ อยู่ในหยังสิ เฮาต้องแบบว่ามีความระมัดระวังมากที่สุดค่ะ แล้วอุปกรณ์การนั่น อิหยังก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุของหยังของเฮาในครัวจั่งซี้ ต้องพร้อมนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาอุปกรณ์การพวกคือถังดับเพลิง พลาสเตอร์ความหอกความร้อนอิหยังซี้ เฮาต้องมีหมดนะคะ น้ำยงน้ำยาที่เวลาเกิดน้ำร้อนลวกเฮาจั่งซี้ เฮาก็ต้องหยิบใช้ได้สะดวกที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีของพวกนี้นี่ เขามาตรวจร้านเราก็ไม่ผ่านนะคะพี่น้องคะ เฮาต้องแบบว่าสามารถตอบคำถามเพิ่นได้ว่า พลาสเตอร์เธออยู่ไส ถังดับเพลิงเธออยู่ไส ครีมอันนั้นอันนี้ เกี่ยวกับความร้อน เกี่ยวกับหยังของเธออยู่ไส ประมาณนี้ เฮาต้องตอบเพิ่นได้นะคะพี่น้อง เฮาถึงสิ godkjent ก็หมายถึงว่าเฮาถึงสิผ่านนะคะพี่น้อง มันสิแบบว่ายากกว่าบ้านเฮาก็ตรงนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาต้องเรียนรู้มากมายเกี่ยวกับของพวกนี้ค่ะ เพราะว่าทางเมืองนอกเพิ่นสิค่อนข้างที่สิแบบว่าแฮงกว่าบ้านเฮาเกี่ยวกับความปลอดภัยกับพวกภาสงภาษีที่สาวอุดรเว้าไว้นะคะ ถ้าคลิปใดว่างๆ หรือมีเวลาหลายๆ สาวอุดรก็สิมาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ ว่าเป็นจั่งใดนะคะ สาวอุดรสิออกมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่แบบนี้นะคะพี่น้อง เหมือนเดิมค่ะ เราปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ เราเฮาไม่ต้องทำอะไรค่ะ เราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนสาวอุดรสิมากลับเพิ่นนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้เฮากะมาทำงานในครัวน้อยๆ วุ่นวายของเฮาได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ มื้อนี้ว่าสาวอุดรสิเฮ็ดหยังแหน่ค่ะ สาวอุดรสินี่ เอากล่องแนวกินให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ กล่องแนวกินชุดหนึ่งของเฮาค่ะ เฮากะสิบริการพร้อมข้าวนะคะ สาวอุดรสิตักให้เบิ่งค่ะ ข้าวของเฮา เฮาสิขายแต่ละกล่องสิมีข้าวควบคู่กันไปกล่องหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวเฮาสิตักอยู่ประมาณส่ำนี้ค่ะ เฮาก็สิปิดลงนะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้าวกล่องหนึ่ง แล้วก็อาหารกล่องหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เฮา ชุดนี้นี่เฮาสิขายในราคา 99 โครนนะคะ 99 สวีเดนค่ะ เงินสวีเดนค่ะ นี่นะคะ ไก่ทอดของเฮานี่สิมีมากมายหลายอย่างนะคะพี่น้อง คืออันนี้ก็เป็นไก่หมักผงกะหรี่ค่ะ อันนี้ของเฮานี่ ขายคู่กับซอสอีหยังเนาะนี่เพิ่นเอิ้นซอส อันบ้านเฮาสิเอิ้นว่าเคอรี่ซอสนะคะพี่น้อง เคอรี่ ชุดนี้สิขายในราคา 105 โครนค่ะ ถ้าเพิ่นเอาซอสตัวนี้ของเฮานะคะ ซอสเคอรี่นี่ค่ะ ชุดหนึ่งค่ะ สิมีมากมายหลายเมนูค่ะ ที่เฮามีในทางร้านนะคะ แล้วแบบว่าแต่ละเมนูแต่ละอย่างจั่งซี้ เฮาก็สิขายบ่คือกันค่ะพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิเอาไก่ แล้วแต่เพิ่นสิเอากุ้ง เอาหมู เอาทุกอย่างสิบ่คือกันค่ะ ก็ว่ากันไปตามราคาเนื้อ ราคาหมู ราคาหยังนะคะ เพราะว่าต้นทุนแต่ละอันก็มาบ่ส่ำกันนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้สาวอุดรสิบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวปานใดค่ะ สิบ่เฮ็ดกับข้าวเลยล่ะค่ะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าสาวอุดรขายของแบบใดค่ะ คือแบบว่าสาวอุดรรู้สึกว่าสาวอุดรสิปวดแขนแหน่จักหน่อยค่ะ ก็เลยบ่อยากยกหม้อกระทะ เลยบ่อยากผัดดีกว่า ก็เลยสิขายของอย่างเดียวค่ะมื้อนี้ ก็เบิ่งกันไปนะคะพี่น้อง แต่ว่าคันอดบ่ได้ก็สิไปเฮ็ดแนวกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักหม้อน้อยๆ ค่ะ จักเบอร์สองเบอร์จั่งซี้ค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะคะ Får se. 9 7 sa du, va?
Precis.
Behöver du påse?
Nej, jag kan nog bara det så.
Hoppa.
Nej, jag behöver nog en påse.
Ja, så. อันนี้แขกเพิ่นก็สิเอาถุงนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเรียบร้อยค่ะ Så.
Tack så mycket.
Tack själv. Ha det så bra. Hej hej. นี่ค่ะ แขกเพิ่นก็สิเอาถุงแบบนี้นะคะ ถ้าเฮาถามเพิ่น ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นเอาถุง เฮาก็สิเอาถุงให้เพิ่น แต่ว่าบางคนนี่ เพิ่นก็สิเตรียมถุงน่ะมาจากบ้านเพิ่นน่ะค่ะ ถุงนี่คือถุงนะคะ อันเดียวกันค่ะ เพิ่นก็สิเตรียมมาจากบ้านค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่เอาค่ะ ทุกครั้งเฮาก็ต้องถามเพิ่นค่ะ เพื่อเป็นมารยาทแบบว่าเฮาสิบ่ได้เอาตั้งแต่เงินเพิ่น เพิ่นก็สิบ่ได้ว่าให้เฮาได้ค่ะ พี่น้องคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ เราก็พลิกๆ กลับๆ ลงเลยนะคะ โอ้ น้ำมันกระจุยกระจายเด่นแตกคัก ระวังน้ำมันคักที่สุดค่ะพี่น้องคะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ กับน้ำมันค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเฮ็ดคือสาวอุดรว่ารอให้เพิ่นแข็งโตเซ็ตโตแบบนี้นะ เพิ่นสิแบบว่าบ่เกาะกันค่ะ เวลาเฮาออกจากกันนี่เพิ่นสิชิ้นสวยงามมากมายเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชิ้นและก็สีไก่ทอดค่ะ สีสวยงามมากมายเลยค่ะ พร้อมที่สิเสิร์ฟและบริการไปอีกหนึ่งเมนูนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดอันพะแนง อันพะแนงไก่เด็กน้อยเพิ่นบ่เอาผักนะคะ พี่น้อง เพิ่นเอาเผ็ดนิดนึงค่ะ สาวอุดรก็ได้ใส่พริกแกงพะแนงกับกะทิลงไปแล้วนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เฮาก็รอให้กะทิของเฮาเดือดนะคะ พี่น้องคะ สาวอุดรก็สิใส่ไก่ลงไปค่ะพี่น้อง พอกะทิของเฮาเดือดนะคะ นี่ แตกมันนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นบ่เอาผักนะคะ เฮาก็สิให้เพิ่นเนื้อแบบว่าเพิ่มเนื้อเข้าไปให้มันได้กล่องหนึ่งนะ ให้มันได้อาหารกล่องหนึ่งนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่นะคะ เฮาก็รอให้หม้อเฮาเดือดเหมือนเดิมทุกครั้งค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นบ่กินผักค่ะพี่น้อง แบบนี้แหละเฮาก็ปรุงเลยนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาหยอดน้ำกันนิดนึงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮารอให้เพิ่นสุกได้ที่เลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง พะแนงเด็กไม่ใส่ผัก ไม่เอาเผ็ดค่ะ หน้าตานะคะ แต่ว่าสาวอุดรใส่ใบบักกูดให้เพิ่นนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะ เพราะว่าสาวอุดรคิดว่ามันสิหอมแหน่จักหน่อยค่ะ ถึงเพิ่นสิเป็นเด็กน้อย แต่ว่าสาวอุดรก็อยากให้เพิ่นมีรสชาติหอมแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ค่ะ ถึงเพิ่นสิเป็นเด็กน้อย เพิ่นก็มีหัวใจเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ฮู้จักหอมอยู่ค่ะ <laughs> เรียบร้อยนะคะพี่น้องค่ะ เฮาสิอาหารของเฮานี่สิเต็มกล่องนะคะพี่น้อง ถึงเพิ่นสิบ่เอาผัก ถึงสิลบตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งออก แต่ว่าเฮาก็ต้องยืนยันให้เต็มกล่องค่ะ ยังยืนหยัดให้เต็มกล่องคือเก่านะคะ ถึงรสชาติสิเผ็ด ถึงรสชาติสิบ่เผ็ด รสชาติเฮาก็ต้องเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ อุ๊ย สาวเอา นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ